อ้าวมาแล้วครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ตั้งใจฟังกันให้ดีครับมาแล้วมาแล้วนะ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับลัคนาราศีต่อไปนั่นก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎเออนะครับ ลัคนาราศีกรกฎกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นะครับมีดาวที่มาเล็งลัคนาอยู่ทั้งหมดถึงห้าดวง เล็งลัคนาราศีกรกฎถึงห้าดวง รวมดาวจันทร์ด้วยในช่วงปลายปลายสัปดาห์นะครับโอ้ไม่ธรรมดา ส่วนอาทิตย์และพฤหัสนั้นไปอยู่ในเรือนมรณะ ชาวลัคนากรกฎ สัปดาห์หน้านี้จะหารายได้ได้มากฟังไม่ผิดนะครับจะหารายได้ได้มาก แต่เงินก็ท่องต้องถูกปัดเจียดแบ่งปันใช้ออกไป น่าจะใช้ออกไปอยู่สองเรื่องคือหนึ่ง ใช้ออกไปเกี่ยวเรื่องของเครือญาติหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ก็ได้ นะชาวกรกฎดูให้ดีนะครับซินแสหมิงอธิบายว่าคุณจะหารายได้ได้มากแต่ก็รายจ่ายเยอะ แต่ก็ยังโชคดีที่ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่กับดาวคู่มิตรใหญ่ นะไปอยู่กับดาวพฤหัสก็ถึงบอกไงว่าหารายได้ได้ดีคุยอะไรกับใครก็สำเร็จ โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นการคุยกันแบบลับๆอ่าหรือ กลุ่มลูกค้าที่เป็นทางไกลหรือต่างประเทศ คุยสิบเจ้าน่าจะสำเร็จสักแปดเจ้าอ่ะผมว่าจริงๆดาวมันเดินดีไม่ได้พูดเล่น แล้วก็ไม่แค่นั้นนะไอ้พฤหัสกับอาทิตย์นี่ก็ไปโยกกับมฤตยูโยกกับเกตด้วยฉะนั้นใครที่เป็นชาวกรกฎและทำอะไรที่ต้องติดต่อกับทางทางไกลหรือต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จสูง นะตามที่ซินแสหมิงพูดให้ฟังตรงนี้แหละแต่ว่ารายจ่ายเยอะจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางอะไรก็ไม่รู้นะครับ วันอังคารและวันพุธนะครับสองวันนี้เป็นสองวันที่ดีเกี่ยวกับการติดต่อในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆแล้วก็ยังรวมความไปถึงเรื่องการเงินด้วยอังคารกับพุธถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็จะมาขยับดีอีกครั้งหนึ่งก็คือวันศุกร์สุดสัปดาห์สำหรับชาวกรกฎ ติดต่ออะไรน่าจะได้รับความสำเร็จดีได้คนเกื้อหนุนได้คนเห็นด้วยได้คนที่มีความรู้สึกไปในทางเดียวกับคุณ อย่ากันนั้นเลย <laughs> วันเสาร์เป็นวันที่ไม่ดีนะครับ ระวังข้าวของแตกหักสูญหายปากเสียงหรือไปรู้ว่าใครคนใดคนหนึ่งไม่ซื่อไม่ตรงกับเราในช่วงวันเสาร์ระวังสิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาสำหรับชาวกรกฎ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับภาพโดยรวมๆแล้วต้องถือว่าผมก็พยายามนะเวลาพยากรณ์ดวงเนี่ยเออดาวตรงนี้บอกอย่างนี้ดาวตรงนั้นบอกอย่างนั้นแล้วสุดท้ายก็พยายามจะมาหักลบกลบหนี้กันว่าเออแล้วสรุปแล้วแม่งดีไม่ว่าลัคนาราศีกรกฎในช่วงสัปดาห์หน้าก็ถือว่าดีมากกว่าเสีย ถือว่าดีมากกว่าเสียนะครับ ส่วนในเรื่องของความรัก นะเรื่องของความรักคนโสด คนโสดนะน่าจะมีใครติดต่อกลับมาเจอเจอกันอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วคุยคุยหายหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาคุยคุยหายหายไม่รู้ว่าแม่งเป็นนินจาหรือเปล่าหรือเป็นพวกไอ้แมงมุมอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย <laughs> จริงๆ แต่ก็มีโอกาสจะติดต่อกลับมาคุยกันในช่วงที่ผมได้พยากรณ์ไปแล้วก็คือสัปดาห์หน้านะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องพยายามหนักแน่นและเหนียวแน่นที่สุด ในดวงอ่านไว้เหมือนกับว่าจะมีคนมาชอบพอกันอีก ซึ่งแน่นอนแหละครับถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังชิบหายเลย ต้องระวังมากนะครับดูให้ดีก็แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเออนะครับ อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎผมอธิบายให้ฟังแบบนี้นอกจากจะแปลความหมายไปในเรื่องคู่แล้วยังแปลความหมายในเรื่องของ partner หุ้นส่วนและคู่สัญญาได้ด้วย สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่น่าจะมีคนในคนใหม่ๆที่เรารู้จักอยากจะมา จอยอยากจะมาร่วมงานอยากจะมาคุยเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการงานด้วยเพราะว่าดาวไปเล็งลัคนาถึง สี่ถึงห้า ดวงเนี่ยมันไม่ธรรมดาหรอกนะครับก็โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ถัดจากลัคนาราศีกรกฎก็มาถึงชาวลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นคุณมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนและดาวอาทิตย์ของคุณนั้นได้โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพฤหัสซึ่งก็ได้คู่มิตรใหญ่ ได้คู่มิตรใหญ่เลย นะครับโอ้พฤหัสอาทิตย์นี่ดีจะตายถ้าเกิดเป็นในดวงกำเนิดโอ้ยชีวิตรุ่งเรืองมากๆถ้ามันมาคู่กันอย่างนี้นะ ฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นนะครับดาวเจ้าตัวเดินไปสัมพันธ์กับดาวคู่มิตร น่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เมตตาหรือว่าแนะนำช่องทางต่างๆที่ดีให้กับคุณ อะไรที่ดูเหมือนจะเป็นผลประโยชน์กับคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะนำพาสิ่งเหล่านี้ที่ดีมาให้ แล้วก็เป็นความหมายอีกอย่างหนึ่งว่าคุณอาจจะต้องมีบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานเขาอาจจะมาช่วยเป็นมือเป็นไม้หรือว่าทำอะไรให้มันสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่นี่คือข้อดีของดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ที่เล็งลัคนาราศีสิงห์ แต่มีอีกดาวถึง สี่ถึงห้า ดวงนั้นโคจรอยู่ในเรือนอริ ในขณะที่ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมเรา happy อ้าวโอเคนั่นก็ดีก็ดีไปครับไม่ได้ว่าอะไร แต่ในจิตใจเราลึกๆแล้วเหมือนกับมันมีเรื่องขุ่นๆเรื่องไม่สบายใจเรื่องทำให้เราทุกข์ใจอะไรของมันอยู่ไม่รู้ คล้ายๆกับมันสุขก็สุขได้ไม่เต็มที่เหมือนกับมันคอยมีอะไรคอยดึงดึงดึงให้เรามีความรู้สึกวิตกกังวลแล้วไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเท่าที่ควรนัก ถ้าผมพูดมาถึงตรงนี้แล้วอธิบายเพิ่มเติมว่าคุณจำเป็นต้องปรับโหมดอารมณ์ของคุณนิดนึงไม่นิดหรอกเยอะเลยแม่งเออจะบอกนิดทำไมวะมันในเมื่อมันต้องปรับพอสมควรน่ะ นะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์มันเหมือนกับมีเรื่องจุกจิกใจไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเข้ามาหลายหลายด้านคุณจะต้องจัดการกับอะไรหลายหลายด้าน เอายกตัวอย่างเช่นดาวศุกร์ไปอยู่อริอยู่กับดาวเสาร์บางทีความรักก็อาจจะทำให้เราจุกจิกใจก็ได้ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนอริเงินได้มาแต่มีความรู้สึกว่าทำไมกูเก็บไม่ได้เลยวะรายจ่ายมันรออยู่มัน ได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปอะไรแบบนั้นก็ทำให้เราหงุดหงิดและจิตตกได้ นะครับ วันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นสามวันที่จะต้องลุยในเรื่องของการงานอย่างมาก มีสิ่งละอันพละน้อยหลายอย่างที่คุณจะต้องทำแล้วก็ลุยในเรื่องของการงาน จะมาจุกจิกใจในเรื่องการเงินก็คือในช่วงวันพฤหัส พฤหัสนี่จะจุกจิกใจในเรื่องของการเงิน แล้วคุยอะไรกับใครแม่งเสียเปรียบเสียเปรียบอย่าไปคิดว่าจะสำเร็จนะเสียเปรียบ พอมาศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่าสามวันนี้แหละที่เริ่มที่จะคลี่คลาย happy ไปในทางที่ดีขึ้น สามวันนี้เองที่จะเริ่ม happy แล้วคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ผมบอกกับชาวสิงห์ไว้เลยว่าสัปดาห์หน้านี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญที่สุดของคุณคืออารมณ์ของคุณ สังเกตนะครับมันจะอารมณ์หงุดหงิดง่ายมีใครพูดอะไรนิดนึงทำให้เราไม่พอใจปุ๊บแม่งหงุดหงิดทันที มันควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ในสัปดาห์หน้านี้ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องคำพูดนอกจากอารมณ์ที่ควบคุมไม่ค่อยได้แล้วคำพูดของคุณเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องระวัง มันเหมือนกับมันจะมีคำพูดที่เสียดสีหรือเสียดแทงหรือทำให้ใครเกิดความหงุดหงิดเกิดขึ้น บางทีเราเนี่ยแหละไอ้ปากเราเนี่ยแหละ อาจจะไปพูดอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาหงุดหงิดก็ได้ นะก็ดูให้ดีนะครับชาวลัคนาราศี สิงห์ ส่วนในเรื่องของความรักอ่ามันจะมีจุกจิกหงุดหงิดอยู่บ้างเพราะว่าดาวศุกร์ตัวแทนความรักไปอยู่ในเรือนอาริแต่ภาพโดยรวมๆแล้วก็ยังมีดาวสองดวง ที่เป็นคู่มิตรใหญ่ก็คืออาทิตย์และพฤหัสโบราณเขาถึงบอกว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครู นะจันทร์โฉมตรูอังคารรับเอา อ่าเออโทษอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงยาวไอ้บ้า ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาไอ้นี่ก็มึนเออราหูกับเสาเป็นมิตรแก่กันเขาหมายความว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์โฉมตรูพุธนงเยาไอ้จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาเนี่ยมันก็เป็นคู่มิตรดาวจันทร์กับดาวพุธเออพูดมากเนี่ยงงเลยเนี่ยอ่าพูดสิบสองลัคนาราศีอ่ะเออมันก็ต้องมีงงบ้างอ่ะ <laughs> นะครับอ้าว อาทิตย์เป็นมิตรกับครู น่าจะมีอะไรที่ดีในเรื่องของความรักอยู่เหมือนกันเช่น คนที่ยังโสดน่าจะมีคนมาหมายปอง มีคนมาชอบหรืออยากจะมาสานความสัมพันธ์กับเราถ้าไอ้พวกสิงห์มันไม่อีโก้เกินไปนะนะครับ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคู่ครองน่าจะให้สิ่งที่ดีกับเราอาจจะเป็นในเรื่องของข้าวของหรือเงินทองก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับ ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ มาถึงชาวลัคนาราศีกันอ้าวชาวกันตั้งใจฟังให้ดี ดวงรายสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีกันนั้นดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีกันและดาวพุธไปอยู่กับดาวอีกหลายๆดวงรวมทั้งหมดเป็น สี่ถึงห้า ดวงตีโกนถึงชาวลัคนาราศีกันร่วมกับดาวราหูทั้งหมดเป็นหกดวง ตีโกนร่วมธาตุดินกับชาวลัคนาราศีกันเขาเรียกตีโกนร่วมธาตุเป็นมุมสามเหลี่ยมก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์หน้านี้ดูเหมือนกับว่าในเรื่องของงานจะต้องมีการติดต่อซ้ำไปซ้ำมาสองครั้งสามครั้งถึงจะได้รับความสำเร็จ อธิบายความให้ชัดขึ้นหมายความว่าถ้าคุณตั้งใจว่าจะเจรจาอะไรกับใครในเรื่องของการงานให้คุณคิดไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนเลยว่าครั้งแรกไม่สำเร็จ ครั้งที่สองก็อาจจะเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็อาจจะต้องมีการติดต่อซ้ำในครั้งที่สามก็ได้งานนั้นถึงจะสำเร็จรุ่ล่วง อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีกันนั้นนะครับในสัปดาห์หน้านี้มีการขึ้นขึ้นลงลงของเงินอย่างเห็นได้ชัดยกตัวอย่างเช่น วันอังคารมีโอกาสที่จะเจรจาติดต่อในเรื่องของการเงินสำเร็จ พอมาวันพฤหัสก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงิน วันศุกร์กลับที่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินหรือมีโชคดีในเรื่องของการเงินแล้ววันอาทิตย์ก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงิน มันไม่แปลกที่ผมถึงให้คำนิยามว่ามันขึ้นขึ้นลงลงทั้งสัปดาห์สำหรับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของการเงิน ที่สุดแล้วของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์หน้านะครับต้องบอกว่าวันที่คุณจะต้องระวังที่สุดเป็นวันที่แบดลัคคือวันที่โชคไม่ดีนั่นก็คือวันพฤหัสและวันอาทิตย์ แล้วก็ถ้าไปดูในดาวก็แปลกมากไอ้ดาวคู่นี้มันก็ไปอยู่ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสก็ไปอยู่ในเรือนอาริของคุณจริงๆฉะนั้นต้องระมัดระวังติดต่ออะไรต้องระมัดระวังรอบคอบนึกถึงที่ซินแสหมิงพยากรณ์ไว้ให้นะครับสองวันนี้ไม่ค่อยดีทำอะไรต้องรอบคอบต้องหูไวตาไวต้องพยายามอย่าประมาทมีสติไม่งั้นแล้วเสียเปรียบเขานะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับวันพุธ อ่าวันพุธนี่ก็ happy ขึ้นจะมีพฤหัสที่ผมบอกแล้วก็วันที่ดีอีกวันหนึ่งนั่นก็คือวันเสาร์ เอ่อวันช่วงศุกร์ต่อเสาร์น่าจะเป็นวันที่คุณ happy ขึ้นแสดงว่าสัปดาห์หน้านี้ถ้าจะติดต่ออะไรที่เป็นเรื่องสำคัญน่าจะเป็นช่วงศุกร์ต่อเสาร์ ดีที่สุดนะในสัปดาห์หน้านี้เท่าที่ผมเห็นนอกจากนั้นแล้วขี้ทู่ไม่ค่อย work ไม่ค่อยสำเร็จตั้งใจหรอกนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็อธิบายได้ว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้ นะถ้ายังไม่เลิกกันไปซะนะน่าจะมีการพูดหรือการคุยหรือการเคลียร์อะไรบางอย่างให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจขึ้น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาชอบพออาจจะมีแม่สื่อแม่ชักมาแนะนำให้ใครมารู้จักอะไรกับเราก็เป็นไปได้ ในสัปดาห์หน้า นะครับ ผมอยากจะบอกเพิ่มเติมอย่างหนึ่งกับชาวลัคนาราศีกันว่าในสัปดาห์หน้านี้ นะครับดาวไปตีโกนร่วมธาตุดินอยู่หลายหลายดวง นะครับดาวไปตีโกนร่วมธาตุดินอยู่หลายหลายดวง การตีโกนของดาวตรงนี้นั้นทั้งดาวบาปพระเคราะห์ทั้งสุภเคราะห์ นะครับมันอยู่ด้วยกันเลยผสมผสานกันอยู่ตรงนั้น ฉะนั้นการโคจรในลักษณะนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันเวลาติดต่อหรือเวลาทำอะไรเนี่ยพยายามอย่าทุ่มไปทั้งหมด ให้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ยกตัวอย่างเช่นถ้าจะต้องดีลกับใครในเรื่องของการเงินแทนที่จะต้องไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอเพราะว่าดาวถึงแม้มันตีโกนถึงลัคนาอยู่ทั้งหมดหกดวงแต่มันก็ปะปะปนกันระหว่างสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันหรือแม้แต่การคุยกับเพศตรงข้ามก็ตามอย่าไปทุ่มเทให้ทั้งหมดเอาสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอแล้ว นะครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ